ตัวซ้ายขวา อ่าพญานาคนี้เป็นสัตว์มงคลอ่าเป็นสัตว์มงคลนะลูกนะอ่าเราลงไป อ่าลงมา ใช่เขาก็ทำพิธีตัวทีละตัวลูกพญานาคกว่าจะสร้างเสร็จอู้ไม่ใช่เล่นๆนะนี่ เออใครได้จับพญานาคเขาว่าคนโชคดีนะได้จับพญานาคนะคะเออโอ้พญานาควัดป่าโยธาประสิทธิ์นี่เป็นสีทองเลยนะเนี่ย สีทองเลย อ่าข้างในยังไม่แล้วเสร็จนะจ๊ะต้องแล้วเสร็จก่อนเราถึงจะเข้าไปได้นะ มา ใช่ลมเย็นเดี๋ยวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราก็จะได้มีการอบรมข้างบนนี้นะคะ ใครเห็นต้นมะละกอบ้าง
ไปเร็ว
โอ้ยตายแล้วต้นใหญ่มากเกิดมาแล้วก็ต้นว่า ทำทะลุวัดวัดเลยนะเนี่ย ใหญ่โตเลยนะคะมีพระพุทธรูปอยู่ข้างในด้วยนะลูกเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะอ่าเป็นพระประธานเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวข้างบนนี้เสร็จแล้วเราก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาทุกวันเดี๋ยวเราก็จะได้โอกาสได้มาสวดมนต์ไหว้พระด้วยนั่นเองนะคะ
งบเป็นร้อยล้านอ่ะ อย่าพึ่ง
อันนี้ก็คือเราพามาดูข้างบนมหาเจดีย์นะคะว่ามีความใหญ่ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวถ้าแล้วเสร็จแล้วก็จะมีการจัดอบรมอยู่ข้างบนนี้นะคะ ห้ามไป ทำเล่นๆนะลูกระวังเราต้องระวังด้วยอ่าลงเป็นแถวนะคะ ลงเป็นแถวอ่าค่อยๆเดินลงไป
แถวเดียวแถวเดียว
สองชั้นสามชั้นนะคะ
ระวังตก
เอออันนี้เป็นทางขึ้นสำหรับให้คนแก่เดินขึ้นเพราะว่าอะไรคะคนแก่บางทีอาจจะเดินกับกับบันไดไม่ค่อยได้ นะเดินกับบันไดไม่ค่อยได้ก็เลย
อย่าหยอกกันนะ
ให้มีบันไดแบบนี้ให้ลงมานะคะ
ไปเร็ว เร็วๆสิ
หนูรอไปกับครูหนูรอไปกับครู
ไปครูถ่ายคลิปอยู่
ครูก็ถ่ายไปสิหนูไปกับครูหนู ทำไม่ได้เลย ดูมัน
เล่นยังไงเล่นแต่ดิน อ้าวเรามาอยู่ต่อหน้าพระศิวลีนะคะเนี่ยเรานั่งอยู่บนเก้าอี้ก่อนลูกเรามานั่งระหว่างพระศิวลีก่อนนะคะ
เมื่อกี้เขียวน้อย
เออนั่งนั่งตรงนี้แหละลูกนั่งตรงนี้เตรียมจดนะคะเตรียมจดเนาะ
มีดหนูหายอ่ะ
เออนั่นแหละเห็นไหมแล้วเราจะพูดไม่ได้เด้อนะคะอ่าหันเข้ามาเรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วหันเข้ามาหาพี่พราหมณ์นะคะ พระที่เราเห็นนี้คือ อะไรเอ่ย มันต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะถ้าเราไม่อยู่ใกล้ๆมันมอง มันพระศรีวลีศรีวลีนะคะพระศรีวลีนี้เป็นพระมหาสาวกนะคะเป็นพระมหาเถระของในสมัยพระพุทธกาลนะคะแล้วก็เกิดอยู่ทันยุคของพระพุทธเจ้าพระศรีวลีนี้นะคะจะมีอะไรคะ
รู้
เดี๋ยวครูยึดนะครูบอกว่าให้เก็บ
มีไม้เท้า
เล่นด้วยนะ
มี กรดนะคะมีถุงย่ามมีบาตรนะคะดังนั้นพระศรีวลีจึงถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของพระฝ่ายธรรมยุทธ์แต่พระศิวลีนี้มีอ่าอะไรคะมีกฤดาภินิหารในเรื่องของการมีโชคลาภมากเวลาพระพุทธเจ้านี่จะพาพระไปข้ามบ้านข้ามเมืองไปที่ไหนมีอ่าห้าร้อยองค์หนึ่งพันองค์หนึ่งในนั้นจะต้องมีใครอยู่ด้วยคะ หนึ่งในนั้นจะต้องมีพระศิวลีติดตามไปด้วย ในครั้งก่อนเวลาพระพุทธ